สวัสดีครับผม MyGamer เข้าสู่ช่วง GE MEE SHOW วันนี้เราจะพามารู้จักกับเธอ โจรสลัดสาวอดีตทหารแห่งกองทัพเรือเวสปาโนลา Freesia สกิลติดตัว Bird Set Free รวบรวมสมาธิปลดปล่อยพลังแห่งอิสรภาพ เตรียมพร้อมโจมตีศัตรู สกิลที่ หนึ่ง Endless Ocean รวบรวมพลังแห่งท้องทะเลที่อยู่โดยรอบและเปลี่ยนมาเป็นพลังของตนเอง สกิลที่ สอง Thrash กระโดดขึ้นไปบนฟ้าและฟาดดาบลงมาโจมตีศัตรูอย่างรุนแรง ไม่คิดพลังป้องกัน สามสิบ และหากมีศัตรูน้อยเท่าไหร่ สกิลแรงขึ้นสูงสุด สาม เท่า มาต่อกันด้วยสกิลที่ สาม Air Slash สร้างคลื่นน้ำด้วยปลายดาบโจมตีศัตรูโดยรอบอย่างรวดเร็วและรุนแรง ไม่คิดพลังป้องกัน ห้าสิบ ยิ่งมีศัตรูมากเท่าไหร่ สกิลนี้แรงขึ้นสูงสุดอีก สาม เท่า มาต่อกันด้วยสกิลที่ สี่ อย่าง Fury Sweeper Freesia ปลดผ้าคลุมออกและโจมตีศัตรูอย่างรวดเร็วและรุนแรงต่อเนื่อง ไม่คิดพลังป้องกัน หนึ่งร้อย เมื่อ Freesia มี buff ติดตัว Bird Set Free สกิลนี้จะแรงขึ้นสูงสุด เจ็ด เท่า สกิลสุดท้าย Over the Ocean รวบรวมพลังของมหาสมุทรไว้ที่ปลายดาบ และโจมตีศัตรูไปข้างหน้าอย่างรุนแรง ไม่คิดพลังป้องกัน แปดสิบ เมื่ออยู่ในสถานะ buff Bird Set Free สกิลแรงขึ้นสูงสุด สอง เท่า ยิ่งมีจำนวนศัตรูน้อยเท่าไหร่ สกิลแรงขึ้นสูงสุดอีก สาม เท่า เป็นอย่างไรกันบ้างกับ Freesia โจรสลัดสาวผู้เคยเป็นอดีตทหารเรือ บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้ใครรออยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ และพบกันใหม่กับ GE MEE SHOW วันนี้สวัสดีครับ